No, this is ma'am.
อยู่บันไดแล้วก็ทางข้างวาย
Yeah, they're breaching, bro.
เปิดแล้วนะบิชชิ่ง อยู่กระลาดตัวเป็นแอดแอดล็อกอยู่หน้ารถนะอ้ำหน้ารถหน้ารถหน้ารถกระลาด
สวย
ข้างข้างวายข้างวาย
Last one, two.
ตัวนี้น่าจะหน้าเจาะ
ใช่ใช่
หน้าเจาะฝั่งซ้าย
Left side left side
เอาดิ
You have been spotted by hostiles. Fall back. Friendly victorious.
เออ
Hostiles eliminated.
โอ้โหพยายามลั่นจังวะ
Got one twitch drone.
โอ้ my god
อ่าห้องเอกสารเข้า
Bro, eh, bro, uh, right, uh, stairs, stairs on her. With Lena.
One op four remaining.
Dead.
โอ้ยเฮีย
นะ
อยู่ janitor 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 เป็น dog
Bro, I don't even see this guy. He's behind the
นั่ง
broken wood.
เฮ้ยที่แผ่นเมื่อกี้ออกมากลับเข้าไปแล้ว
Yeah, he's on bridge.
One down, one down.
What? No, no, no.
เชื่อมันเชื่อมัน
It's not.
โอ้ my
No one, no one. It's two v two.
ดาว
Nice one, I'm.
ไอ้เหี้ยจริงเหรอวะไอ้เหี้ยอู้ไอ้ซอน
<laughs> เจ็บมันสไลด์เลย
โอ้ อาลีอยู่บันไดหน้าฮอกกา
โอเค อย่าลืมเช็คอาคัวนะ
ได้ได้
พี่ได้ยินเสียงซันไลท์ป่ะน้อง
เฮ้ยวีพี
ฮะ
เอ่อ penthouse penthouse
โอเค
เอียนา penthouse
อารีนาฮอกกลางอยู่ ฝั่งขวาฝั่งขวา ตรงกลาง ขวาฝั่งขวา เฮ้ย เหี้ย
Compromised.
เออไม่สนใจพี่แล้วโดดตามโดดตามโดดตามออกมาแล้ว อะฮะ
One op four remaining.
On me, on me, last on me.
วี พี เหรอ
อินเซอร์วิส
Where, where?
เช่นเช่น
อ่ะ
ฮะ
กระสุนโค้งอะดิวัยรุ่นกระสุนโค้งอะ กูได้ฉายาน้องมาแล้ว
เออ
อ่ะ
ขอ
โอ้โหลั่นจังวะไอ้เหี้ย
ชั้นล่างเหรอ
ด้านล่าง เฮ้ย
อุ้ย โอ้โหเฮีย
เงียบนึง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 
ไอสัตว์
เฮ้ยไหลเข้ามาในไซต์ไหลเข้ามาในไซต์อยู่ในไซต์ inside inside in A site
เฮียอะไรไงวะ
มาจากไหนวะไอ้เหี้ย อ๋อมาจากบันไดอะไอ้เหี้ย
Uh, opening the wall, opening the wall.
ต่อละ สวยเจ็บไปดิ
ช่วยด้วยมันลดเกาะใส่พี่
Opening the wall.
แม่งโลพับช่วยเล่นอีก อะ
One ping four, one ping four.
What?
รู้ได้ไงวะ
Fifteen seconds left. Time expires in ten seconds.
สองตัวเลยตรงปิงแดงอ่ะ สองตัวเลยมันตี้กับ สวยตัวท้าย
Op four, last operator standing. Op four.
โอ้ย
โอ้หนึ่งแปดเจ็ดแม่
บอกไปดิก็มึงโปรอ่ะ บอกดิ
Op four found a bomb. You must defend it.
Window, window, window. Two people master bedroom. Hey, grenade him, grenade him.
Echo นะ Echo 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 อยู่ตาดิโซนตาดิ
Grenade, grenade, grenade.
Bathroom, bathroom, bathroom.
Op four eliminated. Friendly mission success. Op four remaining.
Oh.
Friendlies victorious. Hostiles eliminated.
ว่าแล้วมีใครค้อน
ถ้าหน้าต่างโดดบอกผมผมจัดการให้ ในหน้าต่างเหมือนกันเพราะมันเล่นเหมือนเดิมอะนะ
โอ้ยกระเด็นไกลเกิน
สวยคม
ตรงนี้มันไม่มีท่อไม่ใช่หรอ
อุ้ยเออไม่ใช่
เชี่ยหลัง อันนี้ทิวลิง
เฮ้ย
ครับ
มันอยู่ไรเดอร์
ไม่มีคนดูกรีน
คือดูให้
ครับผม
ท่อเหนียวไม่ถึง
ผมไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ใช่หรอ มันปรับใหม่แล้ว
นี่มันมีทวิตเหรอ
สองสี่แล้วเนี่ย
ไม่กล้องกล้องวะ ไอซีโร่
ใช่มันมีใต้ตึกอะมัน
กล้องซีโร่แตก
ใต้ตึก
เอ็ดไปเลยไปไป เล่นเลยคนเดียวเลย
เนี่ย
อุ้ย สอง
เฮ้
เฮ้ย
โดนกูหลอกดิคุยพวกกูทำงานกันเป็นที
เห็นด็อกเห็นด็อกวิ่งไป yellow อ่ะ
วะ
เห็นการ์ดปะวะตัว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
บอกไม่รู้จะกินอะไรแต่มึงสั่งก่อนกูอีกไอ้เหี้ย ไหนวะอยู่ไหน
อมไข่ตาย
อุ้ย
ใครสอยพี่วะ
เออ ด็อกหมอครับ
แป๊บแป๊บแป๊บ
อ้าว
โรมคิทเช่น
เฮ้ยบู
อุ้ย โอ้ไอ้เคียนี่อีกแล้วไอ้สัตว์เป็นควยอะไรกูเนี่ยไอ้เหี้ย
หน้าต่างบูหน้าต่างบูโอ้โหไอ้เหี้ย หน้าต่างบู ลิเชียนเล่นเล่นตรงบู
กล้องกูหมด
เชิญตาย
สวยสวย
มีฟอสแถมนะระวังนะ
ตอนมันอยู่ในข้างล่างอ่ะ
เข้าไปเหลืองตัวนึงเข้าไปเหลือง
อุ้ย
เอาไปเหลือง
ขับผ่านเจ็บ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 
เฮ้ยเปียโนเปียโน
เป็นโนขับผ่าน
เฮ้ย
ขับผ่านตาย
เปียโนปะ
เป็น
ไม่รู้ว่ะ
ตัวนี้ไม่รู้ว่ะ
เหี้ยเข้าพันแถบระวัง
โอ้ย เหี้ยโคตรฮีโร่เมื่อกี้ โหดีไม่ดีกูว่าตายเกือบตาย
แอบคู่วะมันก็
เหลืองเหลืองเหลือง
yellow yellow
โอ้สวย
ไม่ยิงเอานะเหี้ย
thank you สำหรับแท็บ
ไปคู่ไอ้เหี้ยอะไรเงี้ย
ยังไม่ได้เช็คด้วยเมื่อกี้
พี่พี่มึงกดมึงบอกเขาหน่อย
พักนะพักนะ
น้ำไหน